สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาชีวเคมีออนไลน์ ในหัวข้อเรื่องลิปิดในตอนที่สี่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสมบัติและปฏิกิริยาของไขมันหรือน้ำมันค่ะ บรรยายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธิดาอมร ในหัวข้อเรื่องสมบัติและปฏิกิริยาของไขมันหรือน้ำมันนะคะ ก็มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่ง ไขมันและน้ำมันละลายในตัวทำละลายไม่มีขั้ว ซึ่งตอนที่เราเรียนโครงสร้างของพวกลิปิดอย่างประเภทของไตรกลีเซอไรด์เราจะทราบแล้วว่าไตรกลีเซอไรด์นั้นจะประกอบด้วยกรดไขมันไปเกิด ester bond กับแอลกอฮอล์สายยาวนะคะ ก็ทำให้โครงสร้างประกอบด้วยหมู่ R ที่มีคาร์บอนสายยาวเป็นโครงสร้างที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนมาก ก็เลยทำให้สมบัติ nonpolar หรือความไม่มีขั้วจะเพิ่มขึ้นค่ะ อันที่สอง การเกิดปฏิกิริยาเฮโลเจเนชัน ข้อสาม การเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชัน ข้อสี่ การเกิดซาปอนิฟิเคชัน ข้อห้า การเกิดอะโคลิอิน ข้อหก ปฏิกิริยาออกซิเดชัน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรายละเอียดตั้งแต่ปฏิกิริยาที่สองจนถึงหกนะคะ ในแต่ละปฏิกิริยาว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาดูที่ปฏิกิริยาเฮโลเจเนชันก่อนค่ะ คำว่าเฮโล เฮโลนี้ก็คือมาจากธาตุเฮโลเจน ก็คือธาตุหมู่เจ็ด ส่วนคำภาษาอังกฤษที่ว่า genation นะคะ ก็คือหมายถึงการเติมค่ะ ดังนั้นปฏิกิริยานี้ก็คือเป็นการเติมพวกเฮโลเจน ก็คือธาตุในหมู่ที่เจ็ด ไปที่ตำแหน่งพันธะคู่ของกรดไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวนะคะ เนื่องจากว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวนั้น มันจะมีคาร์บอนที่มีพันธะคู่ ก็จะมีการเติมพวกเฮโลเจนไปที่ระหว่างคาร์บอนที่มีพันธะคู่นี้ค่ะ ดังนั้นการใช้ปฏิกิริยาเฮโลเจเนชันนี้ เขาจะนิยมใช้ในอุตสาหกรรมในการตรวจสอบความไม่อิ่มตัวของกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบของพวกน้ำมันพืชต่างๆค่ะ มาดูการเกิดปฏิกิริยาเฮโลเจเนชันนะคะ ก็คือเป็นการเติมเฮโลเจนให้กับคาร์บอนที่มีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนค่ะ ตัวอย่างนี้ก็จะมีการใช้เฮโลเจนก็คือไอโอดีน อันนี้เราเรียกว่าหนึ่งโมเลกุลนะคะ ไอโอดีนนี้เราเรียกว่าหนึ่งโมเลกุล ประกอบด้วยไอโอดีนสองอะตอมค่ะ ดังนั้นเราก็เขียนไอโอดีนเป็นสองอะตอมแบบนี้ แล้วก็ไอโอดีนแต่ละอะตอมจะไปเติมตัวไอโอดีนเนี่ยเข้าที่ตำแหน่งคาร์บอนที่มีพันธะคู่นะคะ เพราะนั้นก็เติมทั้งสองข้างของคาร์บอนที่มีพันธะคู่ ดังนั้นบริเวณที่มีพันธะคู่ก็คือตำแหน่งนี้ เนื่องจากว่ามันมีอะตอมของไอโอดีนมาขอแชร์อิเล็กตรอนร่วม มันก็เลยทำให้ตรงพันธะคู่นี้มีการแชร์อิเล็กตรอนร่วมกับอะตอมอื่น มันก็จะเกิดพันธะเดี่ยวเกิดขึ้น ส่วนไอโอดีนนะคะที่เติมไปก็คือจะไปจับที่ระหว่างคาร์บอน คาร์บอน ที่บริเวณที่มีพันธะคู่ ก็ทำให้สารประกอบที่ไม่อิ่มตัวที่มีพันธะคู่ เกิดเป็นผลผลิตที่เป็นสารประกอบที่อิ่มตัวเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นวิธี halogenation นี้ก็จะเป็นวิธีที่ใช้นิยมในการทดสอบพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ เช่นทดสอบพวกน้ำมันพืช ว่าไตรกลีเซอไรด์น้ำมันพืชเนี้ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวปริมาณเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเป็นองค์ประกอบมาก ก็จะต้องมีการใช้ปริมาณไฮโดรเจนที่มากขึ้นค่ะ ตัวอย่างในการทดสอบปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันนะคะ ก็ได้มีการทดลองเกี่ยวกับการฟอกจางสีของสาหร่ายโบรมีนค่ะ โดยปกติสาหร่ายโบรมีนนั้นจะมีสีออกส้มเหลือง เราก็จะมีการหยดสาหร่ายโบรมีนลงในตัวอย่างอย่างพวกน้ำมันและไขมันที่นำไปละลายในไดโคลโรมีเทนก่อนนะคะ ซึ่ง จะเกิดการฟอกสีของพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัว โดยที่ว่าถ้าเกิดเราหยดสาหร่ายโบรมีนลงไปในน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ก็จะเกิดการเปลี่ยนจากสีส้มเหลืองเป็นสีใสนะคะ ก็ทำแบบนี้โดยนับจำนวนหยดลงไปเรื่อยๆ จนกว่าสารละลายนั้นจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือหมายความว่าจำนวนหยดสุดท้ายที่หยดลงไปแล้ว มันไม่เกิดการฟอกสีของสาหร่ายโบรมีนแล้วก็คือไม่เปลี่ยนจากสีส้มเหลืองเป็นใสแล้วเนี่ย เราก็ดูที่หยดสุดท้ายว่าเป็นหยดที่เท่าไหร่ ก็นำไปเปรียบเทียบตัวอย่างแต่ละชนิดว่าผลการฟอกสีของสาหร่ายโบรมีนนั้นใช้เป็นจำนวนกี่หยด ก็แสดงถึงความไม่อิ่มตัวของพวกกรดไขมันได้ โดยถ้าเกิดว่าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ก็จะต้องใช้ปริมาณของสารละลายโบรมีนจำนวนมากค่ะ คราวนี้ตัวอย่างเนี้ยจงเปรียบเทียบความไม่อิ่มตัวของไขมันและน้ำมัน เดี๋ยวไปดูตารางในตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือไขมันหรือน้ำมัน แล้วก็นับจำนวนหยดของสารละลายโบรมีน โดยสังเกตว่าน้ำมันข้าวโพด จะมีจำนวนหยดทั้งหมด แปดสิบแปด หยดนะคะ ก็คือหยดลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามันไม่ฟอกจางสีแล้ว น้ำมันถั่วเหลือง เก้าสิบห้า หยด ไล่ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเนยจะมีจำนวนหยดที่ต่ำสุดก็คือ สามสิบเก้า หยดนะคะ แสดงว่า น้ำมันถั่วเหลืองใช้จำนวนหยดของสาหร่ายโบรมีนมากที่สุด ดังนั้นน้ำมันถั่วเหลือง จะมีองค์ประกอบก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากที่สุด เพราะว่ามีจำนวนพันธะคู่มาก จะต้องใช้สาหร่ายโบรมีนที่หยดลงไปจำนวนมากในการเกิดปฏิกิริยาการเติมค่ะ ส่วนเนยนั้นจะเห็นว่าจำนวนหยดของสาหร่ายโบรมีนน้อยสุด ก็คือแสดงว่าเนยส่วนใหญ่เป็นองค์ประกอบที่เป็นพวกกรดไขมันอิ่มตัวค่ะ ดังนั้นเฉลยของโจทย์นี้นะคะก็คือ บอกว่าน้ำมันถั่วเหลืองมีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากที่สุด เพราะว่าใช้จำนวนหยดของสารละลายโบรมีนสูงสุด ส่วนเนยจะมีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัวน้อยสุด เพราะว่าใช้จำนวนหยดของสารละลายโบรมีนต่ำที่สุดค่ะ ในการตรวจสอบความไม่อิ่มตัวของกรดไขมันนะคะ สามารถหาได้จากค่า iodine number หรือ iodine value ค่ะ หมายถึงเป็นการหาจำนวนกรัมของไอโอดีนที่ทำปฏิกิริยา halogenation ที่ตำแหน่งพันธะคู่ของกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่มันอยู่ในองค์ประกอบของพวกไขมันและน้ำมันนะคะ โดยพวกไขมันและน้ำมันนั้นคิดเป็น หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดหาค่า iodine number สูง ก็คือหมายความว่าต้องใช้จำนวนกรัมของไอโอดีนสูง แสดงว่ากรณีนี้ตัวอย่างนั้นจะมีพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวเป็นองค์ประกอบอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาเป็นปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันนะคะ ไฮโดรก็คือแสดงว่าเกี่ยวกับไฮโดรเจน ก็เป็นการเติมไฮโดรเจนที่ตำแหน่งพันธะคู่ของกรดไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ ดังนั้นกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่มีจำนวนพันธะคู่มาก ก็จะมีการเติมไฮโดรเจนเข้าไปมาก ผลที่ได้จากการเติมก็จะเปลี่ยนจากกรดไขมันไม่อิ่มตัวมาเป็นกรดไขมันอิ่มตัว ดังนั้นในโมเลกุลของพวกน้ำมันหรือไขมันที่มันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ถ้าเกิดไปเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันแล้ว ก็จะมีผลทำให้เกิดความอิ่มตัวมากขึ้น แล้วก็มีผลทำให้จุดหลอมเหลวนั้นสูงขึ้นค่ะ ตัวอย่างของไฮโดรเจเนชันนะคะ อันนี้ก็เป็นกรดโอเลอิก เป็นกรดไขมัน ไฮโดรเจนหนึ่งโมเลกุลมีสองอะตอม ดังนั้นไฮโดรเจนแต่ละอะตอมก็จะไปเติมที่ตำแหน่งของพันธะคู่ค่ะ ก็ทำให้พันธะคู่นี้มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมเพิ่มขึ้น จากพันธะคู่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นพันธะเดี่ยว ส่วน ซี เอช ตรงนี้มีการเติมไฮโดรเจนเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง ก็เปลี่ยนจากกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวมาเป็นกรดสเตียริก ซึ่งเป็นกรดไขมันอิ่มตัวค่ะ ตัวอย่างการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันของไตรกลีเซอไรด์นะคะ ภาพนี้ก็เป็นโครงสร้างของไตรกลีเซอไรด์ซึ่งประกอบด้วยส่วนที่เป็นส่วนของกลีเซอรอล กลีเซอรอล แล้วก็เกิดพันธะเอสเทอร์กับกรดไขมันทั้งหมด สามโมเลกุล ในการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันก็คือดูที่กรดไขมันค่ะ ว่ากรดไขมันนั้นมีกรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวอยู่ในโครงสร้างหรือไม่ ถ้าเกิดเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว เราก็ดูตำแหน่งที่มีคาร์บอนที่มีพันธะคู่นะคะ ดังนั้นในการเกิดไฮโดรเจเนชันต้องใช้ excess hydrogen คือต้องใช้ไฮโดรเจนที่มีปริมาณที่มากเกินพอ ทำให้ไฮโดรเจนนั้นไปเกิดปฏิกิริยาการเติมได้ทุกตำแหน่งที่มีพันธะคู่ค่ะ เพราะนั้นไฮโดรเจนแต่ละอะตอมก็ไปเติมที่พันธะคู่นะคะ ตามตำแหน่งของกรดไขมัน ตำแหน่งกรดไขมันตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองก็เติมไฮโดรเจนไปอีกสองอะตอม ตำแหน่งที่สามก็เติมไฮโดรเจนไปอีกสองอะตอม ก็จะมีผลทำให้กรดไขมันที่มีพันธะคู่ พอถูกเติมไฮโดรเจนแล้วจะเกิดเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะคะ ซึ่งกรณีนี้มีผลทำให้ไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในรูปของน้ำมัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยการเติมไฮโดรเจน แล้วก็ไปได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปไข เพราะว่ามันจะมีการอิ่มตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นในตัวอย่างนี้เราจะต้องมีการใช้ไฮโดรเจนเติมไปทั้งหมด หก อะตอม ซึ่งพอคิดเป็นโมเลกุลก็คือเป็น สาม โมเลกุลของไฮโดรเจน อันนี้ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการเติม โดยวิธีไฮโดรเจเนชันทำให้พวกน้ำมันซึ่งมีสมบัติเป็นไม่อิ่มตัวจากกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นองค์ประกอบอยู่ กลายเป็นไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ อันนี้ก็จะมีผลทำให้จุดหลอมเหลวนั้นสูงขึ้นค่ะ สรุปผลของไฮโดรเจเนชันนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมีจุดหลอมเหลวสูงขึ้น ถ้าเป็นน้ำมันในสถานะที่เป็นของเหลว พอเกิดการเติมไฮโดรเจนก็จะเปลี่ยนเป็นของแข็งหรือเป็นไขที่อุณหภูมิห้องค่ะ ตัวอย่างเช่น vegetable oil ก็คือน้ำมันพืช พอเกิดการเติม อันนี้ก็คือเกิดการเติมไฮโดรเจนนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นพวกมาการีนต่างๆเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำมาการีนในอุตสาหกรรม ในการทำอุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็นพวกการทำเนยเทียม เราเรียกว่าโอลิโกมาการีนค่ะ ก็คือจะมีการนำน้ำมันพืชเนี่ยไปผ่านกระบวนการไฮโดรเจเนชันบางส่วน ใช้คำว่า partial นะคะ ก็คือผ่านแบบไม่สมบูรณ์นะ ก็คือจะทำให้เปลี่ยนจากกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีความอิ่มตัวเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดการอิ่มตัวทั้งหมด เนื่องจากว่าถ้าเกิดทำให้เกิดการอิ่มตัวทั้งหมด อาจจะมีผลทำให้ผลิตภัณฑ์แข็งเกินไปได้ เขาเลยใช้วิธีการที่ว่าเกิดไฮโดรเจเนชันบางส่วนค่ะ แต่คราวนี้ผลเสียของการเกิดไฮโดรเจเนชันบางส่วนเนี้ยอาจจะมีผลทำให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่อยู่ในรูปของ cis isomer ภาวะที่มีการเติมไฮโดรเจนอาจจะเกิดภาวะเปลี่ยนเป็นรูปของ trans isomer ซึ่งถ้าเกิดเป็นรูปของ trans isomer นะคะ กรณี trans isomer นี้จะทำให้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน แล้วก็เกิดความดันโลหิตสูงค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ partial hydrogenation นะคะ ก็คือจะเห็นว่าตำแหน่งของกรดไขมันที่มีพันธะคู่จะถูกเติมไฮโดรเจน แต่คราวนี้ในการเติมไฮโดรเจนจะไม่ได้เติมให้สมบูรณ์ ก็คือจะเติมไฮโดรเจนไปบางส่วน ดังนั้นบริเวณที่มีพันธะคู่บางส่วนก็จะถูกเติมเป็นพันธะเดี่ยว หรือบางส่วนที่อาจจะยังไม่ได้ถูกเติม ก็อาจจะมีโครงสร้างเปลี่ยนจากซิสเป็นโครงสร้างแบบทรานส์ ดังนั้นก็เลยทำให้ เวลาที่เราได้มาการีนถ้าเกิดมันไม่ได้ตามอย.หรือตามมาตรฐานเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้ไขมันจากซีสนะคะไอโซเมอร์กลายเป็นทรานไอโซเมอร์ซึ่งพอรับประทานเข้าไปนานๆจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเช่นทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดได้ค่ะ ต่อมาเป็นปฏิกิริยา saponification หรือเขาเรียกว่าปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสบู่นะคะ ปฏิกิริยานี้ก็คือจะเป็นการนำพวกไขมันหรือน้ำมันเนี่ยมาเกิดการไฮโดรลิซิสก็คือเกิดการสลายที่พันธะเอสเทอร์ของไขมันหรือน้ำมันที่อยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ค่ะโดยนำไปทำยากับพวกเบสเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ผลผลิตที่ได้ก็คือจะเกิดการสลายพันธะเอสเทอร์ระหว่างกลีเซอรอลกับกรดไขมันในโครงสร้างของไตรกลีเซอไรด์นะคะก็ได้ผลผลิตออกมาเป็นกลีเซอรอลอิสระแล้วก็เกลือโซเดียมหรือเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปฏิกิริยา saponification นะคะดังนั้นเวลาที่เกิดการสลายก็คือเบสจะไปสลายพันธะระหว่างกลีเซอรอลกับกรดไขมันทำให้เราได้กลีเซอรอลในรูปอิสระออกมานะคะก็คือเป็นกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลแล้วก็ได้ fatty acid ทั้งหมดสามโมเลกุลค่ะซึ่ง fatty acid นี้จะไปเกิดการจับกับเกลือก็คือโซเดียมหรือโพแทสเซียมเพราะนั้นอันนี้เบสที่ใช้เราใช้โพแทสเซียมก็จะไปจับกับโพแทสเซียมทำให้อยู่ในรูปของเกลือก็เกิดเป็นเกลือของกรดไขมันหรือเราเรียกว่าสบู่ค่ะ ในการหาค่า saponification นะคะที่เราเรียกว่าค่า เอส เอ็น หาได้จากจำนวนมิลลิกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วแต่ชนิดเบสที่ใช้นะคะที่ใช้ในการไฮโดรไลซ์ไขมันหรือน้ำมันจำนวนหนึ่งกรัมอย่างสมบูรณ์ได้เป็นเกลือของกรดไขมันที่เราเรียกว่าสบู่ค่ะแล้วก็กลีเซอรอลดังนั้นค่า เอส เอ็น นะคะก็เลยใช้สูตรคำนวณว่า เอส เอ็น เท่ากับสามคูณห้าสิบหกคูณหนึ่งพันโดยสามนี้หมายถึงจำนวนโมลของเบสนะคะก็คือตอนนี้เราใช้จำนวนโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็เลยเขียนว่าเป็นจำนวนโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์คูณกับห้าสิบหก ห้าสิบหกนี้ก็คือน้ำหนักโมเลกุลค่ะน้ำหนักโมเลกุลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน เพราะว่าเราคิดเป็นจำนวนมิลลิกรัมใช่ไหมคะต่อการในการใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นจำนวนมิลลิกรัมในการไฮโดรไลซ์ไขมันหรือน้ำมันจำนวนหนึ่งกรัมดังนั้นก็เลยต้องคูณด้วย หนึ่งพัน แล้วก็หารด้วยน้ำหนักโมเลกุลของไตรเอซิลกลีเซอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ที่คิดเป็นจำนวนกรัมนะคะ ดังนั้นค่า เอส เอ็น ก็จะมีความสัมพันธ์กับความยาวของสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนของกรดไขมันค่ะ โดยแปรผกผันกับน้ำหนักโมเลกุลของกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบของไตรกลีเซอไรด์ ดังนั้นเมื่อกี้ที่เราบอกว่า เอส เอ็น เท่ากับ สามคูณห้าสิบหก คูณ หนึ่งพัน หารด้วยน้ำหนัก ของ น้ำมันหรือไขมันนะคะ ก็จะคิดได้จากถ้าเกิดค่า เอส เอ็น สูง แสดงว่าน้ำหนักของน้ำมันหรือไขมันนั้นจะต้องมีค่าต่ำ ก็คือหมายความว่าค่า เอส เอ็น สูง กรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบ จะมีน้ำหนักโมเลกุลต่ำ แต่ถ้าเกิดค่า เอส เอ็น ต่ำนะคะ ก็คือส่วนหารต่ำ แสดงว่ากรดไขมันที่เป็นประกอบของไตรกลีเซอไรด์นั้นจะมีน้ำหนักโมเลกุลที่สูง ซึ่งอันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นค่าที่แปรผกผันกับน้ำหนักโมเลกุลของพวกกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบค่ะ ก็คือใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ในการคิดนะคะ ดังนั้นค่า เอส เอ็น ก็จะใช้ในการประเมินค่าน้ำหนักโมเลกุลของพวกไตรกลีเซอไรด์ในไขมันหรือน้ำมันตัวอย่างได้ ในการคิดน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์นะคะ ก็จะคิดค่าเฉลี่ยของน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ทั้งหมดในไขมันหรือน้ำมันตัวอย่างค่ะ โดยไตรกลีเซอไรด์หนึ่งโมลจะทำปฏิกิริยาพอดีกับสามโมลของ เค โอ เอช ดังนั้นหนึ่งโมลของไตรกลีเซอไรด์คูณน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์นะคะ จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ เค โอ เอช เท่ากับสามคูณห้าสิบหกคูณหนึ่งพันมิลลิกรัมค่ะ จากหนึ่งโมลของไตรกลีเซอไรด์นะคะ คูณด้วยน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ ที่เป็นกรัม จะทำยาพอดีกับสาม เค โอ เอช นะ ก็คือ เค โอ เอช สามโมล คูณด้วยห้าสิบหก ก็คือน้ำหนักโมเลกุลของ เค โอ เอช แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน มิลลิกรัม ก็เลยเทียบได้ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำหนักไตรกลีเซอไรด์หนึ่งกรัม จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ เค โอ เอช เท่ากับสามคูณห้าสิบหกคูณหนึ่งพัน หารด้วยน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ อันนี้ก็คือหาเป็นค่า เอส เอ็น ที่คิดจากน้ำหนักไตรกลีเซอไรด์หนึ่งกรัมออกมาค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ไขมันหนึ่งกรัม มวลโมเลกุลแปดร้อย จะทำปฏิกิริยา saponification กับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ทั้งหมดกี่กรัม ตัวอย่างก็ใส่สมการเข้าไปนะคะ ก็คือไขมันหนึ่งโมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับสามโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ผลผลิตที่ได้ได้เป็นหนึ่งโมลของกลีเซอรอล แล้วก็สามโมลของเกลือของกรดไขมันนะคะ ดังนั้นเราก็เทียบว่าไขมันหนึ่งโมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ทั้งหมดสามโมล เมื่อกี้โจทย์ให้มาว่า ไขมันทั้งหมดหนึ่งกรัมมีมวลโมเลกุลเท่ากับ แปดร้อยใช่ไหมคะ ซึ่งเราคิดจากโมล เท่ากับกรัม หารด้วยมวลโมเลกุลหรือน้ำหนักโมเลกุลนะคะ ดังนั้น กรณีนี้บอกว่าไขมันหนึ่งกรัม น้ำหนักโมเลกุลหรือมวลโมเลกุลก็คือแปดร้อยก็คือเท่ากับโมลเท่ากับหนึ่งส่วนแปดร้อยก็เลยเทียบว่าหนึ่งส่วนแปดร้อยโมล ทำปฏิกิริยากับ เค โอ เอช ก็เทียบกันก็คือเป็นหนึ่งส่วนแปดร้อยคูณสาม ก็จะได้จำนวนกรัม เอ่อของ เค โอ เอช นะคะ ก็คือคิดจาก โมลก็คือสาม ส่วนแปดร้อยโมล เท่ากับกรัม หารด้วยห้าสิบหก ก็ คิดค่ากรัมออกมา ก็พบว่าจะได้ เค โอ เอช ทั้งหมดเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง กรัมค่ะ ในเรื่องของเกลือของกรดไขมันนะคะ เราจะเรียกอย่างว่าสบู่ ดังนั้นสบู่ก็เป็นเกลือของโซเดียมหรือโพแทสเซียมของกรดไขมัน ซึ่งสบู่นั้นจะเป็นสารที่ใช้ทำความสะอาดค่ะ มีสมบัติเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบแอมฟิพาติก หมายความว่า ตรงเกลือของกรดไขมันตรงส่วนนี้ ซี โอ โอ ลบตรงนี้ มันจะจับกับโซเดียมทำให้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราเรียกว่า polar ก็คือส่วนที่มีขั้ว แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮโดรคาร์บอนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า non polar ดังนั้นก็เลยมีส่วนที่มีขั้วและไม่มีขั้วอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน เราก็เลยเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นสบู่ค่ะ ซึ่งเป็นโมเลกุลแบบแอมฟิพาติก เนื่องจากโครงสร้างของสบู่นะคะ เป็นเกลือของกรดไขมันที่เป็นลักษณะแอมฟิพาติก ก็คือมีส่วนหัวที่ polar แล้วก็ส่วนหางที่ non-polar อันนี้ head นะคะ แล้วก็อันนี้ tail ดังนั้น สิ่งที่ชอบกันมันจะอยู่ด้านเดียวกันค่ะ มันก็จะหันทางด้านที่ว่าเป็น non polar non polar เข้าหากันนะคะ ส่วนหัว polar ตรงนี้เขาเรียกว่าหัว polar จะหันออกด้านนอกค่ะ ก็ทำให้ตรงส่วน polar จับกับ polar ส่วน non polar จับกับ non polar นะคะ โครงสร้างด้านนี้เราเรียกมันว่า micelle ค่ะ เรามาดูลักษณะของ detergent นะคะ ซึ่ง detergent นั้นเราจะเรียกอย่างว่าเป็นสารซักฟอก ก็มีลักษณะของโครงสร้างคล้ายๆกับเกลือของกรดไขมันที่เราเรียกว่าสบู่ค่ะ โดยมีส่วนที่เราเรียกว่า amphipathic ก็คือจะประกอบด้วยส่วนของ hydrophilic ก็คือส่วนหัวที่ polar แล้วก็ส่วนหางที่เป็น hydrophobic ซึ่งเป็น non-polar นะคะ ดังนั้นเวลาที่ detergent สัมผัสกับน้ำ มันก็จะอยู่ในรูปของ micelle โดยหันทางด้านที่ เป็น hydrophobic เข้าหากัน ส่วนด้านที่เป็น hydrophilic หันออกด้านนอกก็คือจะเป็นด้านที่สัมผัสกับน้ำได้ ดังนั้นเวลาที่มันไปสัมผัสกับพวกน้ำมันหรือพวกไขมัน ไอ้พวกน้ำมันหรือไขมันนี้ก็จะแทรกเข้าที่ส่วนของ hydrophobic นะคะ ส่วนนี้เราเรียกว่า hydrophobic Hydrophobic พอแทรกเสร็จแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นรูปของ micelle โดยที่มีพวกน้ำมันแทรกอยู่ในส่วนของ hydrophobic ของ micelle ส่วนด้านหัว polar หัวที่ polar นี้ก็จะไปสัมผัสกับน้ำ เพราะว่าเวลาเราซักล้างเสร็จแล้วเราต้องมีการใช้น้ำทำความสะอาดใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วนที่ polar ก็จะสัมผัสกับน้ำทำให้ micelle นี้หลุดออกมา ก็เป็นการกำจัดพวกน้ำมันหรือไขมันที่อุดตันหลุดออกไปค่ะ ปฏิกิริยาต่อมานะคะ เป็นปฏิกิริยาการเกิดอะโคเลอินค่ะ เกิดจากการที่ว่าพวกไขมันหรือน้ำมันที่ได้รับความร้อนสูงหรือที่เราไปทอดเป็นเวลานานๆนะคะ ผลก็คือว่าจะทำให้พวกไตรกลีเซอไรด์นั้นเกิดการไฮโดรไลซ์โดยความร้อนได้เป็นกรดไขมันแล้วก็เป็นกลีเซอรอลค่ะ ในส่วนของกรดไขมันนั้นเมื่อโดนความร้อนก็มีผลทำให้โครงสร้างเกิดการแตกหักของพันธะแล้วก็กลายเป็นกรดไขมันโซ่สั้น ซึ่งอันตรายนะคะ ส่วนกลีเซอรอลเวลาที่โดนความร้อนก็จะเกิดการเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่าอะโคลีอินค่ะ ซึ่งอะโคลีอินนั้นจะระเหยกลายเป็นควัน แล้วก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นฉุนค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของกลีเซอรอลนะคะ เมื่อโดนความร้อนก็จะเกิดการเปลี่ยนเป็นสารอะโคลีอิน ซึ่งสังเกตสารอะโคลีอินนี้จะมีหมู่ ซี เอช โอ ก็คือมาจากโครงสร้างก็คือมาจากพวกอัลดีไฮด์นะคะ ในพวกอัลดีไฮด์ที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กจะเป็นอันตรายต่อเซลล์ค่ะ โดยถ้าเกิดว่ามันสะสมเป็นจำนวนมากจะมีผลทำให้เกิดโรคมะเร็งเกิดขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมันและน้ำมันนะคะ เนื่องจากว่าในไขมันและน้ำมันนั้นมีโครงสร้างก็คือเป็นไตรกลีเซอไรด์แต่แล้วแต่ว่าสัดส่วนที่มันเป็นกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบนั้นจะมีสัดส่วนเป็นกรดไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวสูงกว่ากัน คราวนี้ในกรณีที่เป็นพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัว พบว่าจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายกว่ากรดไขมันอิ่มตัวค่ะ โดยกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ตำแหน่งพันธะคู่ของกรดไขมัน และพบว่าจะได้สารเป็นพวกเปอร์ออกไซด์เกิดขึ้นค่ะ คราวนี้สารพวกเปอร์ออกไซด์นั้นจะไม่เสถียรค่ะ มันก็จะเกิดการแตกหักพันธะ แล้วก็สลายได้เป็นพวกอัลดีไฮด์โมเลกุลสั้นๆ แล้วก็เป็นกรดไขมันโมเลกุลสั้นๆค่ะ ในส่วนอัลดีไฮด์นั้นจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืนที่เราเรียกว่า rancidity นะคะ ก็จะทำให้น้ำมันหรือไขมันนั้นจะมีกลิ่นและรสชาติที่ผิดแปลกออกไปจากเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ก็คือตรงตำแหน่งที่มีพันธะคู่ ออกซิเจนจะไปทำปฏิกิริยาที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโครงสร้างตรงนี้เราเรียกว่าเป็นพวกเปอร์ออกไซด์ค่ะ ซึ่งเปอร์ออกไซด์นั้นโครงสร้างจะไม่เสถียร มันก็ทำให้เกิดการแตกพันธะออก แล้วก็ทำให้ได้เป็นอัลดีไฮด์โมเลกุลสั้นๆ แล้วก็เป็นกรดไขมันโมเลกุลขนาดสั้นๆค่ะ มาดูปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับการเหม็นหืนของลิปิดนะคะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างก็จะมีกรดไขมันไปทำยากับออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนนี้จะไปทำยาที่ตำแหน่งพันธะคู่ของกรดไขมันนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นสารพวกเปอร์ออกไซด์เกิดขึ้น ซึ่งเปอร์ออกไซด์นั้นจะไม่เสถียรทำให้เกิดการแตกหักพันธะค่ะ แล้วก็ได้เป็นอัลดีไฮด์แล้วก็เป็นกรดไขมันสายโซ่สั้นๆ ซึ่งอัลดีไฮด์ที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ผลพบว่ามันจะมีผลทำให้ก่อเกิดโรคมะเร็งขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรทานพวกน้ำมันที่ทอดแล้วแล้วเอามาทอดซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันที่ทอดแล้วเนี่ยควรจะใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไปเลย อย่าเอามาหมุนเวียนหลายครั้ง เพราะว่าหนึ่งมันจะเกิดเป็นพวกอะโคเลอิน แล้วก็เกิดเป็นพวกอัลดีไฮด์โมเลกุลขนาดสั้นๆ ทำให้เกิดการก่อเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ ภาพนี้ก็แสดงถึงพวกน้ำมันนะคะที่เกิดการออกซิเดชันสังเกตสีจะเปลี่ยนไปก็คือจะมีสีเหลืองเข้ม แล้วก็เกิดกลิ่นเหม็นหืนเกิดขึ้นค่ะ ในการป้องกันการเหม็นหืนนะคะ ก็มีการเก็บพวกไขมันและน้ำมันไว้ที่อุณหภูมิต่ำไม่มีแสง ก็จะทำให้เก็บน้ำมันและไขมันไว้ได้นาน แต่ก็ต้องดูอายุของพวกน้ำมันแล้วก็ไขมันด้วยนะคะว่าอายุที่ควรเก็บไม่ควรจะเกินกี่เดือน เกินกี่ปีค่ะ เขาจะมีอย่างพวกน้ำมันเนี่ยเขาจะมีการบอกวันหมดอายุด้วยนะคะ แล้วก็มีการเติมสารป้องกันการเกิดออกซิเดชันเช่นวิตามิน อี ลงไป ปกติวิตามิน อี เราก็จะพบในพวกเมล็ดพืชอยู่แล้ว มันก็จะได้จากกระบวนการสกัดน้ำมันที่ได้วิตามิน อี ออกมาด้วยค่ะ ใส่สารกันหืนนะคะ ก็มีสองตัวก็คือ บี เอช ที มาจาก Butyrate Hydroxytoluene แล้วก็ บี เอช เอ ก็คือ Butyrate Hydroxyanisole อันนี้ก็จะเป็นสารที่ป้องกันการเหม็นหืนของพวกไขมันและน้ำมัน เวลาที่เขาใส่ในการผลิตพวกน้ำมันในอุตสาหกรรมน้ำมันพืชนะคะ ก็จะมีใส่สารตัวนี้เข้าไป แต่ก็จะต้องมีกำหนดระยะเวลาที่หมดอายุเช่นเดียวกันค่ะ จบแล้วนะคะเรื่องของลิปิดนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ตอน ก็ขอให้ไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ทวนคลิปวิดีโอจากนั้นไปทำแบบทดสอบนะคะ ในเรื่องของลิปิดนี้ สวัสดีค่ะ